ล่าสุดมาปล่อยปลาแล้วคือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาไม่ให้ให้อาหารนกถูกไหมเพราะว่านกพิราบมันเยอะเขาก็เลยเอาที่ติดเนี่ยมาติดแบบนี้เพื่อไล่นกไม่ให้นกมา นี่ที่ติดแบบนี้ ปรากฏว่าเธอดูวันนี้เขาติดแล้วแล้วสองสามเปี้ยงนกกลัวมากเลยนี่ นี่จ้ะ นกมันกลัวที่ไหนเรา นี่หมุนไปเลย นี่ หนูคะ เรียนท่านผู้เกี่ยวข้องนะคะ
ที่ไล่นกครับ มันมีเสียงออด เหยี่ยวอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้วเวลาเปิดเสียงเราเป็นไง
ไม่กลัวครับ อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมจริงเหรอเปิดให้ดูหน่อยได้ปะเปิดให้ดูหน่อยได้ปะ
อยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม
แล้วมันตลกอ่ะเธอเดินไปมันไปนี่ใช่ปะ โอ้ย ไหนดิอ่ะเธอเดินไปไหนเปิดเสียง ไม่มีการขยับอะไรเลยอ่ะไม่มีใครขยับตัวเลยอ่ะ นกเขาไม่ขยับเขาไม่กลัวอะไรเลยอ่ะดูดิ ฟังนะมันไม่เหมือนเสียงออดโรงเรียนที่แบบว่าเวลาเราได้ยินแล้วว่าอุ้ยวิ่งเข้าห้องอะไรเงี้ยไม่มีนกเขาไม่ได้แบบ assemble เข้าแถวอะไรอย่างงี้ไม่มีแต่ตอนนี้นกไม่ขยับเลยงงมากถามจริงใครหลอกให้ท่านซื้อมาคะซื้อมากี่อันติดที่ไหนบ้าง ของงบประมาณคืนได้ไหม